วันนี้น้องภูมิก็เอาจักรยานคู่ใจครับคันสีแดงนะครับมีกระบะสีเหลืองออกมาปั่นนะครับ วันนี้พร้อมแล้วที่จะไปลุย นะครับไปเลย โอ้โห เอ้าเดี๋ยวแวะดูแมวก่อนนะ โอ้กี่ตัวเนี่ย
แม่มันด้วยอะไรด้วย6 ตัว
โอ้ยมากกว่า6ตัวอีกเนี่ย โอ้โหแมวบ้านยายเยอะมากเลย
ลูกมัน13ตาย2เหลือ
นี่โอ้โห
ก็ทำไงได้มันอยู่กับเรา
อันนี้สีดำ เป็นลายลูกเขาเรียกลาย นี่ โอ้ยอันนี้เป็นเป็ดกาบกาบ นี่นะครับ โอ้ยมีตัวใหญ่2ตัวนะน่าจะเป็นแม่มันแล้วก็มีลูกด้วย น่าจะเป็นเป็ดไข่นะครับ โอ้ยน้องภูมิมาดู มีกี่ตัวน้องภูมิไปนับดิ น้องภูมิก็มี2ตัวอย่างเดียวนะครับยังนับเลขไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวลองนับคร่าวๆมีตัวใหญ่2ตัวน้องภูมิก็สูดกลิ่นอะไร เขาเรียกกลิ่นขี้เป็ดอะไรเงี้ย <laughs> นี่นะครับ อุ้ย มีลูกเหมือนมีตัวใหญ่3ตัวตัวเล็กอีก6ตัวเป็น9ตัวนะครับ
เปียด
ฮะ
ลูกวันน่ะ
เหรอเอ้าตอนนี้แมวจะมาเอารถน้องภูมิแล้วครับ แมวจะมาเอารถน้องภูมิแล้วครับตัวนี้ น้องภูมิต้องมาเอารถคืนก่อนนะ ออกไปก่อนแมวน้องภูมิมาเอารถคืนแล้วไป ครับ
ไปกินข้าวละ
ไปลุยกันต่อ
เป้า
Let's go ไป โอเคครับตอนนี้นะครับน้องภูมินะครับก็มาเก็บกิ่งไม้ในสวนผักนะครับนี่ ตอนนี้เก็บกิ่งไม้ที่มันเกะกะนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปกองให้เป็นที่ๆนะครับเพราะว่า เราจะได้ปลูกผักนะครับ พื้นที่ว่างๆนะครับ โอเคตอนนี้น้องภูมิก็เก็บอยู่นะครับ ไปเลย โอ้โหเดินเลาะแปลงผักนะครับ นี่เราก็เอาไป ใส่ที่กองฟืนนี่ใส่ไว้เวลาพอนุกก่อไฟจะได้มีฟืนนะครับ โอเคไปหาใหม่ เดี๋ยวน้องภูมิจะปั่นลุยดินนะครับดูนะครับว่าจะไปไหวเปล่านะครับนี่โอ้โหปั่นทางดินบ้างนะครับ ไหวหรือเปล่าครับตามไปดูครับ โอ้โหหลังจากเก็บไม้เสร็จนะครับเขาก็ปั่น เอา ตอนนี้มาเจออุปสรรคกองทรายจะไปไม่ได้แน่ๆเลยครับ โอ้ต้องเปลี่ยนทางแล้วน้องภูมิอย่างเงี้ยเปลี่ยนทางไปทางนู้นครับ ต้องออกทางนู้นนะครับ ไปเลยตอนนี้น้องภูมิปั่นขึ้นเนินนะครับเพื่อนๆดูนะครับอุ้ยล้อฟรีแล้วครับอ้าวดันขึ้นไปก่อนครับ ดันขึ้นไปก่อนครับดันขึ้นไปก่อนต้องดันขึ้นไปก่อนครับน้องภูมิตอนนี้ โอเคขึ้นมาบนถนนลูกรังได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะปั่นกันต่อแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้น้องภูมิก็ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆแม่หญิงเอาข้าวมาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วครับตอนนี้น้องภูมิไปแล้วครับไปทางนู้นต่อแล้วครับ
Wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.